วงล่างไปพี่บอม
ล่างมันก็อร่อยหอ
วงล่างผมพูดไม่เคยเป็นไงวงเดเทด
กลาง อุ้ยเดเทเต็มวงครับแบบนี้บุรีรัมย์อยู่ใกล้สุดนะครับผม
อุ้ยซ้าย
ส่วน ทางด้านขวาเนี่ยน่าสนใจฮะค่อนข้างเปิดครับผม มีบ้านให้เล่นด้วยฮะถ้าเกิดว่ามีใครหมุนเข้ามานี่อร่อยเหาะแน่นอนครับส่วนซ้ายมือเมื่อกี้ที่คุณเฟรมทักไว้เนี่ยน่าสนใจจะมีการปะทะแน่นอน
ใช่ครับผม
4M ขยับเข้ามาตรงนี้ K7 รับก่อนแล้วยังไงไม่ได้มีเจมยิงกดไว้ต้องถอยลงไปก่อนครับผม K7 โอ้เท่ากับว่าแบบนี้นี่ 4M ขยับฟรีเลยแล้วอินดิโก้ไปชนซองแจงครับผมแม่เกิดอุบัติเหตุได้นะฮะตรงนี้แล้วสเปรย์มาตรงนี้เจเยอร์เจอเคมายไปเรียบร้อยเลยครับผมตรงนี้
โอ้โหเคไมแบบเฉียบเฉียบทุกดอกจริงๆฮะที่เราเห็น
โอ้โหกลายเป็นว่าแม่นกว่าคนที่ยืนอยู่บนพื้นเฉยๆเลยฮะแล้วเคลไปได้วอร์ดจนได้ครับผมนี่ไงเปิดมุมยิงฟรีแล้วสเปรย์ไปต่อตรงนี้สวิตได้เคซี่112ครับผมตรงนี้ยังน็อกดาวน์อยู่ว่าสวิตยังไงจะเทรดให้เพื่อนได้หรือเปล่าแล้วโฟร์เวอร์โดนน็อกดาวน์ลงไปจากโมโลทอฟครับผมโดนยิงเจาะแจ๊อยู่จากอินดิโก้แล้วบังคับสู้บังคับสู้หูเรียบร้อยน็อกดาวน์เลยโอ้สวิต
จริง เผา สวิตเก็บ 3 triple knock โอ้สวยๆเลยฮะแล้วมีแดมบอลมาแจมด้วยข้างหลังฮะไอโลโดนเปิดหัวจากซีไนทางด้านหนึ่งนะผู้ชมครับเหลือคนเดียวก็โฟเอ็มเซียวลูแล้วเดอะแท็บปิดไอโลออกจากเกมไปครับผม นี่ฮะ svit triple kill ครับพี่บอมครับ
แม่ยิงให้น้องๆดูฮะตรงนี้สวิต เมื่อกี้แจงกูลอฟยิงเปล่าๆไม่ได้สวิตบอกมานี่เดี๋ยวทำให้ดู เก็บไป3
แต่จริงๆนะอย่างที่พี่บอมได้พูดไว้เคมายิงดีกว่าคนที่ตั้งปืนรอหรือว่านั่งรออีกฮะ